ฮันนี่แบดเจอร์ สัตว์โลกตัวตึงที่ไม่เคยกลัวใครบนโลกใบนี้ หากพูดถึงสัตว์ที่มีความกล้าหาญ ดุร้าย และมีความเป็นตัวแสบ หลายคนอาจนึกไปถึงสัตว์เจ้าป่าอย่างเสือ สิงโต หมี แต่จริงๆ แล้ว คุณอาจไม่เคยรู้ว่า กินเนสบุ๊กได้เคยบันทึกเอาไว้ว่า สัตว์ที่ไร้ความกลัวมากที่สุดในโลก นั่นคือ ฮันนี่แบดเจอร์ สิ่งแรกที่คุณควรรู้เกี่ยวกับฮันนี่แบดเจอร์นั่นก็คือพวกมันเป็นญาติกับเพียงพร ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับตัวแบดเจอร์แต่อย่างใด แถมยังมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับสกังค์มากกว่า ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของมันจะไม่ได้ดูน่าเกรงขาม แต่จริงๆ แล้ว วีรกรรมสุดแสบของฮันนี่แบดเจอร์มีอยู่เพียบ ไม่ว่าจะเป็นการกินงูพิษ บุกรังผึ้งเพื่อขโมยน้ำผึ้ง เข้าไปนอนในรังของสุนัขจิ้งจอก ลักพาตัวลูกเสือชีต้า หรือแม้แต่การขโมยอาหารจากสิงโตที่กำลังหิวโหย ว่าแต่ทำไมฮันนี่แบดเจอร์ถึงห้าวได้ขนาดนี้ เคล็ดลับความแข็งแกร่งของพวกมันมีอยู่มากมาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง ฮันนี่แบดเจอร์จะส่งเสียงขู่คำราม ก่อนที่พวกมันจะปล่อยระเบิดกลิ่นเหม็นคล้ายสกังค์จากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ศัตรูทันที ไม่ว่าศัตรูจะเป็นงูเหลือม ไฮยีน่า เสือดาว หรือแม้แต่สิงโต พวกมันก็ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น นอกจากจิตใจอันแข็งแกร่งแล้ว ร่างกายของฮันนี่แบดเจอร์ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน โดยเฉพาะผิวหนังของพวกมันที่มีความหนาประมาณ หก มิลลิเมตร ซึ่งหนากว่าสัตว์อื่นแทบทุกชนิด หรือพูดให้เห็นภาพมากขึ้น ผิวหนังของพวกมันมีความคล้ายกับควายป่าแอฟริกา ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าพวกมันถึง ห้าสิบ เท่า นอกจากนั้นผิวหนังของพวกมันยังมีลักษณะเหมือนยาง และมีขนาดใหญ่กว่าตัวมันมาก ผิวหนังของฮันนี่แบดเจอร์ก็เหมือนกับชุดเสื้อผ้าขนสัตว์หลวมๆที่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ สิ่งนี้ทำให้พวกมันสามารถหมุนและบิดตัวภายในผิวหนังของพวกมันเอง ซึ่งถือเป็นสุดยอดกลไกป้องกันตัวเองทางธรรมชาติที่น่าทึ่ง หากสิงโตตะครุบพวกมันและกัดลงไป ก็จะเหมือนกับการกัดลงบนแผ่นยางหนา โดยที่ร่างกายของฮันนี่แบดเจอร์สามารถหมุนไปมา และทำให้พวกมันสลัดตัวเองออกจากคมเขี้ยวได้ เมื่อถึงจุดนี้ ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็คงจะเผ่นกันป่าราบ แต่นั่นไม่ใช่ฮันนี่แบดเจอร์ พวกมันจะตอบโต้สัตว์นักล่าด้วยคมเขี้ยวอันแหลมคม และนั่นทำให้พวกมันเป็นสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดที่โจมตีนักล่ากลับเมื่อถูกล่า นอกจากนั้น ร่างกายของฮันนี่แบดเจอร์ยังทนทานต่อพิษงู ถ้าหากถูกงูพิษกัด พวกมันก็แค่นอนหลับไปสักพัก ก่อนที่จะตื่นมาหาของกินต่อไป ดังนั้น งูจึงเป็นอาหารอันโอชะของพวกมันอยู่เสมอ ส่วนสัตว์อื่นๆ ยิ่งไม่ใช่คู่ต่อกรของพวกมัน เพราะไม่ว่าจะเป็นหนามแหลมของเม่นยักษ์ หรือเหล็กในของฝูงผึ้ง ก็ไม่อาจระคายผิวของพวกมันได้ สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ฮันนี่แบดเจอร์เปรียบเสมือนตัวโกงในเกม นั่นก็คือพวกมันมีสมองขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว และนั่นก็ทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในแอฟริกา ฮันนี่แบดเจอร์สามารถหลอกล่อนักล่า และหลบหนีจากกับดักที่มนุษย์สร้างขึ้น พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ไม่ใช่พวกไพรเมทไม่กี่ชนิดที่รู้จักการประดิษฐ์ และสามารถใช้เครื่องมือได้ ตัวอย่างเช่น การกลิ้งกิ่งไม้ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ เพื่อปีนขึ้นไปยังแหล่งอาหาร หรือหากพวกมันไม่สามารถขุดดินลอดสิ่งกีดขวาง ก็จะใช้วิธีสร้างบันไดเพื่อข้ามสิ่งกีดขวางไป สุดท้ายเมื่อถึงเวลาต้องต่อสู้กับสัตว์นักล่า พวกมันรู้ว่าควรจะโจมตีไปที่จุดอ่อนของศัตรู เมื่อเจอกับนักล่าตัวผู้ พวกมันจะเล็งไปที่ลูกอัณฑะ ในขณะที่การโจมตีตัวเมีย พวกมันจะเล็งไปที่ดวงตาหรือใต้ท้องแทน และนี่คือ ฮันนี่แบดเจอร์ สัตว์ที่ไม่เกรงกลัวใคร แถมยังเก่งกาจรอบด้าน ราวกับเป็นตัวละครลูกรัก จี เอ็ม